เคยเจอปัญหาแบบนี้กันไหมคะ พบว่าทีมงานของคุณเนี่ยดูเก่งแล้วก็มีศักยภาพมากๆ แต่เขายังคงทำงานตามสั่ง ไม่ว่าจะเชื้อเชิญให้เขาตัดสินใจยังไง หรือว่าทำเรื่องอะไรที่มันสำคัญสำคัญเขาก็ยังไม่กล้าทำสักที หรือแม้กระทั่งเฮ้ยดูแล้วคนนี้มี potential นะ มีศักยภาพที่จะไปต่อได้แล้วเขาก็กล้าตัดสินใจ แต่คุณก็ไม่มีวิธีการหรือว่าไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เขาเติบโตไปมากกว่านี้ แล้วก็สุดท้ายค่ะ คนเก่งๆ เต็มองค์กรไปหมดเลย แต่คุณก็ไม่รู้ว่าจะทำให้คนเก่งๆ เหล่านี้สามารถรวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนในองค์กรของคุณได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูตู่นะคะ สุชาดาแพรเมืองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตู่เป็นวิทยากรที่เข้าไปสอนในองค์กรเพื่อเปลี่ยนแปลง mindset พนักงาน ตั้งแต่ระดับที่จัดการตัวเองนะคะ ไปจนถึงจัดการทีมรวมถึงจัดการหลาย ๆ ทีมร่วมกันหรือว่าเป็นระดับผู้บริหารนั่นเองนะคะ และตู่ก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเป็น Business Consultant นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจนะคะ เพื่อสร้างแล้วก็พัฒนาคนนะคะ พัฒนาทีมให้สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนให้กับองค์กรค่ะ
ผมโค้ชพีทชวรนธีรกุลชัย ผมเป็น Business Trainer นะครับ เป็น Business Consultant นะครับ แล้วก็เป็น Entrepreneur ผมมีความชำนาญนะครับในด้าน Data นะครับ เป็น Data Analytics นะครับ แล้วก็ Data Scientist แต่ก็สนใจเรื่องของคนครับ ซึ่งผมเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันนะครับทำให้ผมสามารถสร้างหลักการที่เกี่ยวกับคนได้อย่างมีรูปแบบนะครับ และเข้าใจง่าย ในคลาส Corporate Entrepreneurship ครับ โดยที่สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ จะเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่เป็นการเรียนรู้แบบ แปด ครั้งนะครับ เพราะเราต้องการสร้างการเรียนรู้อย่างยั่งยืนครับ โดยสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับ กับผมและคุณตู่จะมีอยู่สามเลเวลครับ เลเวลที่หนึ่งครับ เป็นเลเวลของ I คือตัวฉันครับ หรือตัวเราครับ เลเวลนี้นะครับจะช่วยสร้างคนนะครับ สร้างองค์กรจากระดับพื้นฐาน ในการที่จะสร้างองค์กรให้แข็งแรง เราต้องเริ่มต้นจากรากฐานครับ และรากฐานอย่างที่ว่านั้นก็คือคนครับ เราจะมีการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับให้คนนะครับ แต่ละคนสามารถที่จะเป็นผู้นำตัวเองได้ครับ และเมื่อเขาเป็นผู้นำตัวเองได้ จะเข้ามาสู่เรื่องที่สองครับ ที่เราจะเรียนรู้กันนั่นคือเรื่องของทีมครับ เราจะสามารถนำทีมได้ด้วยองค์ความรู้ที่เรียกว่า Team Dynamics จะทำให้คนเข้าใจความแตกต่าง และสามารถเติมเต็มได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ครับ เรายังมีเรื่องของ Team Synchronization ซึ่งจะทำให้เราสามารถสื่อสารกับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องสื่อสารกันมากเกินไปและน้อยเกินไป เรียกว่าสื่อสารอย่าง smart หรือเท่าที่จำเป็นนะครับ หรือว่าสื่อสารแบบทำน้อยได้มากนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นนะในเฟสที่ สาม หรือ step ที่ สาม คือทำยังไงให้ทุกๆทีมนะคะ สามารถเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็รวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของหลักสูตร Corporate Entrepreneur ค่ะสำหรับหลักสูตร Corporate Entrepreneurship นะคะ เรามีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบออฟไลน์นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อ Learning Hub ได้เลยค่ะ